إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله. พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่เราทุกคนที่มาณสถานที่แห่งนี้ไม่ได้มาเพื่ออื่นใดนอกเสียจากเพื่อที่จะมาเข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะมาแสวงหาความพึงพอพระทัยของพระผู้เป็นเจ้าของเราทุกคนนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง แน่นอนพี่น้อง เราเองเนี่ยด้วยได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้มีชีวิตเข้ามาขยับเข้ามาใกล้กับเดือนอันสำคัญนั่นก็คือเดือนรอมฎอน อีกประมาณสิบห้าวันพี่น้องเราเองจะได้พบเจอกับเดือนที่เราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารอคอย ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายให้เรามีชีวิตเข้าไปถึงเดือนอันสำคัญตรงนั้น และแน่นอนพี่น้อง เราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรารู้ดีว่าเรากำลังเข้าไปใกล้สู่เดือนอันสำคัญเนี่ย กำลังมีชีวิตเข้าไปสู่เดือนรอมฎอนเนี่ยตัวของเราต้องมีการเตรียมตัวอย่างที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้รับฟังคุฏบะฮ์ ในการเตรียมตัวว่ามันคือสิ่งที่สำคัญในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขณะในดุนยาเนี่ยเราจะทำสิ่งใดเรายังต้องมีการเตรียมตัวเพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีความพร้อมที่สุดในการไปทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น และแน่นอนสิ่งที่เรากำลังจะพบเจอในรอมฎอนเนี่ย เราจะต้องยิ่งเตรียมตัวมากกว่าเรื่องราวของดุนยาเพราะมันคือเรื่องราวที่จะทำให้เราได้รับความสำเร็จได้รับความสุขที่มันไม่ใช่เป็นแค่ความสุขในดุนยานี้แต่มันคือความสำเร็จและความสุขที่เราจะได้รับตลอดกาลในอาคิเราะห์นั่นเองพี่น้องฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของเราทุกคนและเรารู้ดีว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นการรักษาในสิ่งต่างๆที่เป็นความดีงามเพิ่มพูนสิ่งต่างๆที่เป็นความดีงามและนบีทำชัดเจนที่สุดคือการถือศีลอด การอ่านอัลกุรอานการตื่นละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยเราทำให้มันมากขึ้นในสิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อเป็นการเตรียมตัวสู่รอมฎอน แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับพี่น้องในคุตบะห์ในวันนี้เนี่ยแน่นอนมันเป็นการเตรียมตัวในด้านหนึ่งซึ่งการเตรียมตัวในสิ่งนี้ที่จะพูดคุยกับพี่น้องเนี่ยเมื่อเราเข้าใจมันแล้วเนี่ยพี่น้อง เราจะนำไปสู่การปฏิบัติในสิ่งต่างๆเนี่ยต่อยอดไปได้อีกมากมายทั้งในรอมฎอนที่จะมาถึงนี้และก็หลังจากรอมฎอนที่รอมฎอนจะจากไปก็ตาม ถ้าเราเข้าใจในสิ่งนี้สิ่งนั้นก็คือการที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับซุนนะห์หรือว่าหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า รายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดเนี่ยพี่น้องรอฎิยัลลอฮุอันฮุนบีกล่าวว่านัดดะรัลลอฮุมรออันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะให้รัศมี บรรดานักวิชาการบางท่านบอกอธิบายว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะยกระดับจะให้คำชื่นชมกับคนคนหนึ่งเนี่ย คนแบบไหนล่ะซามิอามาก็ละตีนบีบอกว่าคือคนที่เขาเองเนี่ยรับฟัง พยายามฟังมาก็ละตีคำพูดของฉัน คือคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ฟังเพียงแค่นั้น ฟะวะอาฮาฟะวะอาฮาและเขาเองก็ทำความเข้าใจด้วย ฟังแล้วทำความเข้าใจ วะฮะฟิซอฮาและก็ท่องจำรักษาซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประการที่สี่วะบัลละกอฮา เขาก็นำสิ่งที่เขาฟังเข้าใจท่องจำเนี่ย ไปสู่การบอกต่อเผยแพร่คนอื่น นี่คือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงสี่ประการ ว่าคนที่ทำสี่ประการนี้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะให้รัศมีให้คำชื่นชม ให้การยกระดับกับบุคคลเหล่านี้ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้อง เมื่อเราได้ฟังหะดีษบทนี้แล้วเนี่ยความรู้สึกของเราในฐานะผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย มันจะต้องเป็นความรู้สึกที่มันไม่ใช่คำพูดปกติ มันไม่ใช่คำพูดของมนุษย์โดยทั่วไป แน่นอนว่าการที่เราฟังคุตบะห์ในทุกสัปดาห์การที่เราฟังครูบาอาจารย์เนี่ยเขาอาจจะมีคำพูดที่สวยงามมีคำพูดที่ดีงามมากเพียงใดก็ตามเนี่ยสุดท้ายคำพูดเหล่านั้นเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดำรัสของอัลลอฮฺและมันเทียบไม่ได้กับซุนนะห์หรือว่าคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแน่นอน และนบีบอกว่าอย่างไรล่ะพี่น้อง ฟังหะดีษนบี ฟังซุนนะห์ท่านนบี ทำความเข้าใจ ท่องจำรักษาซุนนะห์ท่านนบีและสุดท้ายนำไปบอกต่อคนอื่น ใครก็ตามทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนบีบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้รัศมีกับเขา ให้การยกระดับกับเขาให้คำชื่นชมกับเขา ซึ่งแน่นอนมันคือสิ่งที่มันส่งผลกับหัวใจของเราเนี่ยในฐานะผู้ศรัทธาอย่างมากพี่น้อง ด้วยกับหะดีษบทนี้เนี่ยบรรดานักวิชาการเนี่ยจึงได้บอกว่าการที่เราเองเนี่ยจะบอกว่าเราเป็นตัวหรือว่าเป็นบุคคลที่ให้ความสำคัญกับซุนนะห์หรือว่าหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะต้องทำสี่ประการหลักๆเลย ต้องทำสี่ประการหลักๆเพื่อที่จะตรงกับ กุรอานในอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะห์ แน่นอนสำหรับสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ย ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลละห์ในรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอุสวะตุลฮะซะนะห์มีแบบอย่างที่ดีงามที่สุด ไม่ต้องไปหาแบบอย่างอื่นแล้วแบบอย่างที่ดีงามที่สุดเนี่ยอยู่ในรอซูลของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับใครล่ะลิมันกานะยัรจุลลอฮะวัลยอมัลอาคิรวะซะกะรัลลอฮะกะซีรอ แบบอย่างที่ดีงามแบบนี้เนี่ย เหมาะสำหรับบุคคลที่เขาเชื่อมั่นในการกลับไปพบเจอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอาคิเราะห์เหมาะกับบุคคลที่เขาศรัทธาว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระผู้เป็นเจ้าของเขาเหมาะกับบุคคลที่เขารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอ แน่นอนใครมีความเชื่อแบบนี้นะพี่น้องเราเชื่อว่าเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์เป็นพระเจ้าองค์เดียวเราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์จะให้เราฟื้นขึ้นมาในวันกิยามะห์เนี่ย เราจะปฏิเสธหรือว่าไม่สนใจละเลยต่อซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ได้อย่างแน่นอนพี่น้อง ประการแรกนักวิชาการบอกว่า สิ่งแรกที่เราจะถือว่าเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับซุนนะห์นบีเนี่ยคือการที่เราจะต้องฟังซุนนะห์นบี ฟังอย่างไรล่ะพี่น้อง ก็คือการที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้แสวงหาวิธีการต่างๆเพื่อให้เราเองเนี่ยรู้สึกว่าเรามีเวลาในการที่จะเรียนรู้ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้มากที่สุดพี่น้อง ในวันนี้เนี่ยเราบอกว่าเราอาจจะไม่มีเวลาแต่ทุกคนมีเท่ากันพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราทุกคนมีเท่ากันเราอาจจะบอกว่าเรื่องของการฟังหะดีษเนี่ยเป็นของนักเรียนนักศึกษาครูบาอาจารย์หรือเปล่าเปล่าเลยพี่น้องการฟังหะดีษเป็นหน้าที่ของเราทุกคน สิ่งแรกคือสิ่งที่เราจะต้องขวนขวายฟังซุนนะห์ฟังหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆแต่ในวันนี้เนี่ยเราบอกว่าเราไม่มีเวลาฟังซุนนะห์นบีแต่เรามีเวลาฟังในเรื่องราวของดุนยามากมาย มีเวลาฟังในเรื่องราวของสิ่งที่ไร้สาระมากมาย หรือแม้กระทั่งเลวร้ายไปกว่านั้นเนี่ยวันอีอาซุบิลละห์เรามีเวลาฟังในเรื่องราวของคนอื่นมากมายพี่น้องแต่เราไม่มีฟังไม่มีเวลาในการฟังซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมันถือว่าเป็นสิ่งที่ขาดทุนและน่าเสียดายอย่างมากพี่น้อง กับหะดีษบทหนึ่งที่นบีบอกในเดือนชะบานนี่ว่าอย่างไรพี่น้องซาลิกะชะฮรุนยักฟุลุนนาสุอันฮุบัยนะรอญับวะรอมฎอนนบีบอกเดือนนี้เนี่ยมันอยู่ระหว่างเดือนรอญับและรอมฎอนซึ่งจะทำให้ผู้คนเนี่ยหลงลืมกันมากเพราะรอญับเนี่ย คือเดือนที่เป็นเดือนต้องห้าม และรอมฎอนคือเดือนที่ประเสริฐที่สุดฉะนั้นชะบานคนก็จะลืมกันมากจึงทำให้นบีถือศีลอดมากๆในเดือนนี้ และนบีบอกต่อว่าวะตุรฟะอูฟีฮินอามาลุอิลาร็อบบิลอาลามีนและเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่การงานของเราในรอบปีเนี่ยจะถูกยกขึ้นไปเสนอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าถามว่าเราเองเนี่ยพี่น้องไม่ให้ความสำคัญต่อซุนนะห์ท่านนบีไม่พยายามฟังซุนนะห์ท่านนบีเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าชะบานนบีทำสิ่งใด เราอาจจะไม่รู้เลยพี่น้องจนกระทั่งว่าถึงสิบห้าชะบานวันนี้แล้วเนี่ย จะก้าวเข้าไปสู่รอมฎอนแล้วเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่านบีทำสิ่งใดถ้าเกิดเราไม่ใส่ใจและให้ความสำคัญต่อซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ประการที่สอง บรรดานักวิชาการได้บอกเมื่อฟังแล้วเนี่ยก็ให้เราทำความเข้าใจด้วย ไม่ใช่ฟังแล้ว เหมือนที่เราได้ยินเป็นประจำฟังหูขวาทะลุหูซ้ายหรือฟังหูซ้ายทะลุหูขวาเนี่ยไม่เข้าไปถึงหัวใจ และการที่เราจะทำความเข้าใจเนี่ยพี่น้องต้องทำความเข้าใจผ่านความเข้าใจของบรรดาผู้รู้บรรดานักวิชาการไม่ใช่ทำความเข้าใจด้วยกับตัวของเราเองเพราะแน่นอนว่าถ้าเราฟังหะดีษก็จริง แต่เราทำความเข้าใจด้วยตัวของเราเองเนี่ยเราก็จะหลงทางเหมือนกลุ่มต่างๆมากมายที่มันแตกออกไปจาก อะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์นั่นเองพี่น้อง เหมือนกับสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในเดือนชะบานนี้เนี่ยพี่น้อง ก็คือการที่กลุ่มคนต่างๆมากมายพี่น้องก็ฟังซุนนะห์ท่านนบีแหละ ว่านบีบอกว่าในค่ำคืนนิฟูชะบานเนี่ยจะเป็นค่ำคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะมองดูบ่าวในค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยอัลลอฮฺจะมองดูบ่าว และบ่าวคนใดก็ตามเนี่ยที่ตื่นขึ้นมาทำความดีงามเนี่ยอัลลอฮฺจะอภัยโทษให้กับเขานอกจากคนที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺและนอกจากคนที่เขาไม่ยอมให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยอัลลอฮฺจะไม่ให้อภัยไม่ได้เมตตากับบุคคลเหล่านั้น ถามว่าแน่นอนกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยใช้หะดีษบทนี้แหละในการที่จะบอกว่านิฟูชาบานมีความประเสริฐ แต่หะดีษอื่นๆมากมายแหละดออีฟหรือจนกระทั่งถึงขั้นเกณฑ์มากมายพี่น้องในการบอกถึงความประเสริฐของนิฟูชาบาน หะดีษบทนี้เนี่ยถึงแม้บรรดานักวิชาการบางท่านจะบอกว่าเป็นหะดีษที่ยอมรับได้ในขั้นฮัสซันแต่ก็มีนักวิชาการมากมายบอกว่าเป็นหะดีษดออีฟที่มันอ่อนแอ ฉะนั้นเนี่ยพี่น้องค่ำคืนนิฟูชาบานที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนฟังหะดีษบทนี้ แต่หลายๆคนก็เข้าใจด้วยตัวเอง ว่ามันคือการที่เราเองจะต้องทำสิ่งหนึ่งขึ้นมาแหละเป็นการเฉพาะในค่ำคืนที่ผ่านมาแต่ในความเป็นจริงแล้วล่ะถ้าเราย้อนไปดูท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะไม่เห็นการปฏิบัติของท่านนบีเป็นการเฉพาะในค่ำคืนนิฟูชาบานเราจะไม่เห็นการปฏิบัติของบรรดาซอฮาบะห์ในค่ำคืนนิฟูชาบานเราจะไม่เห็นการปฏิบัติของบรรดาอิมมะห์ทั้งสี่อบูฮานีฟะห์อิหม่ามชาฟีอิหม่ามมาลิกหรือแม้กระทั่งอิหม่ามอะห์มัด รอฮิมะฮุมุลลอฮ์เนี่ยเราจะไม่เห็นการปฏิบัติของพวกเขาแต่เราจะเห็นการปฏิบัติของกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มซูฟีที่มีความเชื่อในเรื่องราวของปรัชญาต่างๆมากมายพี่น้องและถามว่าเราจะยึดโยงเราจะให้ความสำคัญของบุคคลเหล่านั้นมากกว่าซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเปล่าพี่น้อง เพราะแน่นอนการยึดโยงและให้ความสำคัญกับซุนนะห์นบีเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เราหยิบยกการปฏิบัติท่านนบีมาปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่เราหยิบยกความเชื่อท่านนบีมาเชื่อเท่านั้นแต่ซุนนะห์ของท่านนบีอีกด้านหนึ่งคือการที่เราจะต้องละทิ้งในสิ่งที่ท่านนบีไม่กระทำ และละทิ้งในสิ่งที่ท่านนบีไม่เชื่อในสิ่งเหล่านั้นด้วยนั่นก็คือซุนนะห์ตัรกียะห์เช่นเดียวกันพี่น้อง นี่คือประการที่สองที่นักวิชาการได้บอกคือการทำความเข้าใจตามความเข้าใจของบรรดาผู้รู้นั่นเอง และประการที่สามนักวิชาการบอกเมื่อเราฟังแล้วเราทำความเข้าใจแล้วเนี่ยก็ให้เราเองได้จดจำได้พยายามที่จะจดจำหรือว่ารักษาซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจดจำตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องจดจำหะดีษมากมายถ้าเกิดเราไม่มีความสามารถเนี่ยก็ให้เราพยายามที่จะรักษาซุนนะห์ท่านนบี รักษาซุนนะห์ท่านนบีด้วยกับการปฏิบัติด้วยกับการฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประการสุดท้ายเมื่อเราฟังเมื่อเราเข้าใจเมื่อเรารักษาท่องจำแล้วเนี่ยเราก็นำไปบอกต่อคนอื่นวะบัลละกอฮาเหมือนที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนั่นเองพี่น้อง แน่นอนสี่ประการนี้เนี่ยพี่น้อง ถ้าใครก็ตามที่เขาพยายามที่จะรักษา พยายามอยู่สม่ำเสมอเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่มีความสามารถมากมายนักเนี่ยพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะช่วยเหลือเขาให้เขาได้เป็นบุคคลหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มที่จะได้รับทางรอดทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ และแน่นอนพี่น้องเมื่อเราฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยเราอาจจะคิดนะพี่น้อง ว่าสิ่งที่บอกว่าต้องฟังหะดีษต้องทำความเข้าใจ ต้องท่องจำรักษาซุนนะห์ท่านนบีหรือแม้กระทั่งไปบอกต่อคนอื่นเนี่ยมันคือสิ่งที่มันดูยากลำบากเหลือเกินมันคือสิ่งที่ดูแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่เรียนรู้เรื่องราวศาสนาอย่างเข้มงวดไม่ได้เป็นคนที่จบเมืองนอกเมืองนาเนี่ยมันอาจจะทำยากพี่น้องแต่แน่นอนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอย่างไรในอัลกุรอานพี่น้องฟัตตะกุลลอฮ์มัสตะตอตุม จงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามที่เจ้ามีความสามารถ เราทุกคนเนี่ยความสามารถไม่เท่ากันแต่ถ้าเราเองมีความพยายามในการที่จะรักษาซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ความสำคัญกับซุนนะห์ท่านนบีเนี่ยเราจะมีเวลาในสิ่งเหล่านี้อย่างแน่นอนแต่ถ้าเราบอกตัวเราเองเนี่ยพี่น้องว่าฉันไม่มีความสามารถหรอกฉันไม่มีเวลาในการทำความเข้าใจซุนนะห์ท่านนบีหรอกแน่นอนความคิดแบบนี้เนี่ยมันคือกลลวงมันคือการหลอกลวงจากชัยฏอนแต่ความคิดของเราเนี่ยเราจะต้องมีความพยายามอยู่เสมอเราจะต้องมีความมุ่งมั่นอยู่เสมอเพราะการฟังซุนนะห์ท่านนบีหะดีษนบีเนี่ยในวันนี้มันง่ายได้ เราเปิดโทรศัพท์เราอยู่ที่ไหนเราก็ฟังได้การทำความเข้าใจซุนนะห์ท่านนบีผ่านบรรดาผู้รู้มันก็ง่ายได้มากขึ้นเรามีการบรรยายศาสนธรรมเนี่ยมากมายหลากหลายที่ และแน่นอนการที่เราเองจะเป็นคนที่รักษาซุนนะห์ท่านนบีเป็นการปฏิบัติเนี่ยมันก็ง่ายได้ถ้าเราเป็นคนที่ฟังแล้วเข้าใจแล้วเนี่ยการปฏิบัติมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายได้และสุดท้ายการที่เราจะบอกต่อคนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องบอกมากมายพี่น้องบอกแค่คนในครอบครัวของเราเตือนกันในสิ่งที่ดีงามมันคือหน้าที่ของบรรดาผู้ศรัทธาอัลอัมรุบิลมะอรูฟวันนะฮยุอานิลมุนกัรสั่งใช้กันในเรื่องราวของความดีห้ามปรามกันในเรื่องราวของความชั่วนั่นแหละคือสิ่งที่บรรดาผู้ศรัทธาทุกคนจะต้องพึงปฏิบัติฉะนั้นเนี่ยพี่น้องสี่ประการนี้ขอให้เป็นสี่ประการที่เราทุกคนในฐานะบ่าวผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะคิด และไตร่ตรองมันอยู่สม่ำเสมอว่าชีวิตของเราในวันนี้เนี่ยพี่น้องเราไม่มีทางที่จะสำเร็จอย่างแน่นอนถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ความสำคัญต่อซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและแน่นอนว่าถ้าเราพยายามให้ความสำคัญกับซุนนะห์ท่านนบีเนี่ยชีวิตของเราก็จะวนเวียนอยู่กับความดีนั่นแหละชีวิตของเราก็จะวนเวียนอยู่กับกลุ่มคนที่ดีๆนั่นแหละเพราะแน่นอนไม่มีใครหรอกพี่น้องที่เป็นคนที่ไม่ดีและพยายามที่จะไปอยู่กับกลุ่มก้อนที่เรียนรู้ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีแต่คนดีๆที่มีอีมานมีแต่คนดีๆที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์มีแต่คนดีๆที่พยายามเข้าใจหลักการของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนำไปสู่การปฏิบัติและแน่นอนถ้าเราเข้าใจและให้ความสำคัญต่อซุนนะห์นบีอย่างแท้จริงเนี่ย เราจะนำสิ่งนี้ไปต่อยอดในชีวิตของเราในรอมฎอนด้วยเพราะเราจะรู้ว่านบีบอกอะไรล่ะในรอมฎอนความสำคัญเป็นอย่างไรล่ะการปฏิบัติเป็นเช่นไรล่ะสิ่งต่างๆที่จะทำให้เสียการถือศีลอดเป็นอย่างไรบ้างล่ะสิ่งต่างๆที่จะเป็นการเพิ่มพูนหรือว่าวิธีการปฏิบัติของท่านนบีและบรรดาซอฮาบะห์ในรอมฎอนเป็นอย่างไรล่ะแน่นอนมันจะต่อยอดชีวิตของเราเนี่ยได้อย่างดีงามถ้าเราให้ความสำคัญกับซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสุดท้ายพี่น้อง ถ้าเราให้ความสำคัญกับซุนนะห์ท่านนบีเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอย่างไรพี่น้องกุลจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนีหากว่าสู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ท่านนบีเป่าประกาศว่าหากว่าพวกท่านทั้งหลายเนี่ยรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟัตตะบิอูนีจงปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยุฮบิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรักพวกท่านทั้งหลายแล้วก็จะให้อภัยกับพวกท่านทั้งหลายนั่นเองบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีมวะนะฟะอะนีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวัซซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูกานะฆัฟฟารา الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน แน่นอนพี่น้องเราเองได้รับความเข้าใจได้รับการที่เราเองจะสะกิดในหัวใจของเราทุกคนว่าตัวของเราจะต้องให้ความสำคัญกับซุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่สม่ำเสมอ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในท้ายหะดีษบทนี้เนี่ยนบีกล่าวว่าซะลาซุนมันมีอยู่สามสิ่งสามอย่างลายะกิลลุอะลัยฮิกัลบุมุสลิม สามสิ่งสามอย่างที่มันจะต้องเป็นสิ่งที่มันไม่หนักในหัวใจของบรรดาผู้ศรัทธาเป็นสิ่งที่จะต้องไม่ขุ่นเคืองในหัวใจของบรรดาผู้ศรัทธาถ้าพูดถึงสิ่งเหล่านี้แล้วถ้ามีการตักเตือนในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยจะต้องไม่เป็นความหนักใจในหัวใจของเราประการที่หนึ่งเลยนบีบอกคือการอิคลาสุลิลละห์การบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆการงานการที่เราทำสิ่งต่างๆเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าการที่เราได้รับฟังคำพูดว่าจะต้องให้ความบริสุทธิ์ใจในการงานเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องมีความรู้สึกสบายใจและเราต้องมีความรู้สึกพยายามในการทำสิ่งเหล่านี้ให้ได้และประการที่สองที่นบีได้บอกว่ามูนา ว่ามูนาซอฮาตุอัลอาอิมมะติลมุสลิมีนและการที่เราเองจะต้องรับฟังคำตักเตือนจากบรรดาผู้นำของเราไม่ว่าผู้นำจะอยู่ในระดับไหนก็ตามระดับอิหม่ามหรือว่าจะมากกว่านั้นจะสูงไปกว่านั้นเนี่ยถ้ามีการตักเตือนกันเราจะต้องรับฟังและสุดท้ายนบีบอกว่าลูซูมุนญะมาอะห์ คือการที่เราจะต้องยึดโยงอยู่กับกลุ่มชนที่เป็นบุคคลดีๆต่างๆที่ยึดมั่นอยู่บนซุนนะฮ์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือสามประการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฝากไว้ในท้ายหะดีษบทนี้หลังจากที่นบีบอกให้เราให้ความสำคัญกับซุนนะห์นบีแล้วเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญต่อสามสิ่งนี้ด้วยบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์รับฟังคำตักเตือนจากผู้นำของเราและสุดท้ายยึดโยงกับกลุ่มคนที่ดีๆและแน่นอนเชื่อมั่นเหลือเกินว่าสามสิ่งนี้ที่นบีได้บอกเนี่ยพี่น้อง มันจะสามารถที่จะนำไปสู่การปฏิบัติในรอมฎอนได้บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกการงานที่เราทำในรอมฎอนที่จะมาถึงการที่เราจะต้องรับฟังคำตักเตือนต่างๆถ้ามีคนมาตักเตือนเราในรอมฎอนและสุดท้ายคือการที่เราจะต้องยึดอยู่กับบุคคลที่ดีๆต่างๆนั่นแหละ มันจะทำให้เราได้ปฏิบัติสิ่งที่ดีงามได้มากขึ้นนั่นเองพี่น้อง อินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาวะกาลรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันศ็อลลาอะลัยฮิศอลาตันวาฮิดะฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิบิฮาอัชรอ وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وأنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.